สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวพามาแวะชิมน้ำแข็งใสครับนี่ครับโห signature เลยครับเป็นน้ำแข็งใสแบบว่าใสมือครับ ก็อยู่ทางออกมาจากหุบกระหังนิดนึงครับก็จะไปเจอสามแยกร้านป้าก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับไปครับไปชิมกันครับ โอเคครับวันนี้มาชิมน้ำแข็งใสครับไหนๆมาแล้วนี่ครับ signature โอ้โหหมุนเลยครับ ป้าก็อยู่ตรงแยกอะไรนะป้า
จ้ะแยกห้วยตะโขค่ะ
อ๋อแยกห้วยตะขอออกมาจากหุบกระหังครับ
จ้ะ
นี่ครับ
มีทางแยก
เจอร้านน้ำแข็งใส ห้าถ้วยครับ นี่ครับใส่มือด้วยครับ
ใส่หมูด้วยนะ
อื
เอาอะไรมั่งคะเอาเครื่องเอาอะไรมั่งคะ
ม เอาใส่มาเลยครับป้า กินได้หมดครับเอาอะไรนะ
พุทธสลัดสองสี
นี่พุทธสลัดสองสีอืม
พุทธลักษณ์สองปี
มีลูกชิ้นด้วยครับคุณป้ามีลูกชิ้นด้วยอืม
สีฟ้ากับสีแดง
นี่ครับ
พี่เอาเปิดใส่ได้เลยค่ะเปิดหยิบได้เลยค่ะจ้ะหยิบได้เลยนะคะ
อืม อืม
ขายเองเลยดีกว่า
จ้าจ้าเอาเลยค่ะ
นี่ โอ้ โอ้
ขายเองเลย
สิงห์บอยขายเองเลยนะ
ขายเอง
นี่
ไม้เท่าไหร่เนี่ย
สามไม้ยี่สิบค่ะไอ้นี่นะไอ้นี่ไม้ละห้าบาทอัน
อืม
สามไม้ยี่สิบ
นี้สามไม้ยี่สิบ
นี่ครับมาแล้วต้องลองน้ำแข็งใสลูกชิ้นครับโอ้ อุดหนุนคุณป้าเลยครับ
จ้ะ
ชิมดิ
ชิมดิ
อะไรคะ
อืมเป็นไง
อร่อย
อร่อย
ลูกชิ้นเป็นไงครับ
อร่อยครับ
อีกามอขนาด <laughs> โอ้
หิวหิว
ปลาปลาหมูปลาหมูไม่ถอดหมวกกันน็อกเลยนะ นี่มามามาอย่างนี้เข้าเข้าถึงพื้นที่ไง นี่แหละพื้นที่
เจ้านายพูดเจ้านายที่อยู่ที่ถึงว่าอร่อยอะค่ะ
อืมอร่อยครับอร่อยครับ
เมื่อวาน
มันไม่เหมือนในเมืองหรอกค่ะที่เนี่ย
เมื่อวานกิน มาม่าอย่างเดียวเลย
เมื่อวานมาม่าอย่างเดียวเลย
จ้ะ
มาแล้วต้องอุดหนุนคนในพื้นที่ครับ
จ้ะ
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะสาวอุดหนุน
ครับ
ไม้เอา
ตักน้ำแข็ง
พี่ยากลับไปด้วยเนอะ เดี๋ยวพี่ยาค่อยเอาให้พี่ก่อนพี่เขาจะไปข้างล่างกัน
อืม นี่ครับแก้วละสิบบาทเท่านั้นครับอืม แก้วละสิบบาทเท่านั้นครับโอ้โหชื่นใจเลยครับนี่ครับร้าน วันนี้สุดยอดครับชื่นใจครับโอ้โหชื่นใจเลยครับ ไปครับวันนี้ก็สวัสดีครับ